สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ จะเจอกับงานที่สร้างความเครียด ช่วงนี้คุณอาจจะคิดงานไม่ออก หัวไม่ค่อยแล่น หรือคุณจมอยู่กับปัญหาเดิมๆ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสุขภาพ อาจจะทำให้กระทบกระเทือนงานของคุณด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะทำให้งานของคุณติดขัด ทำงานแบบเบอร์เบอร์มึนๆ ต้องพยายามทำจิตให้นิ่งนะคะ ต้องหนักแน่น ใครจะยังไงก็แล้วแต่เราต้องยิ้มสู้ยิ้มรับไว้นะคะ ส่วนน้องๆ นักเรียนนักศึกษา ช่วงนี้เรื่องการเรียนอาจจะเครียดหนัก จิตใจมีความฟุ้งซ่านไม่ปกติ ให้บริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดีค่ะ จัดการเวลา จัดการชีวิตให้ลงตัว ให้เวลากับตัวเอง ได้มีเวลาผ่อนคลาย ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุข แล้วตั้งใจ มีสมาธิกับการเรียนอีกครั้งนะคะ การเงิน จะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของการเงิน บางทีไม่ได้เงินมาเป็นก้อนนะคะ แต่อาจจะเป็นโอกาส ช่องทาง แนวทางอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาแบบฟุกๆ มีคนหยิบยื่นให้ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเคลียร์กระเป๋าตังค์ให้ดีเลยค่ะ มีโอกาสรับทรัพย์รับโชค ส่วนใครที่กำลังรอเงินก้อน มีโอกาสลุ้น มีโอกาสจะได้นะคะ แล้วถ้าได้รับเงินมาจริงๆ อย่าลืมเรื่องของการทำบุญต่อบุญไว้นะคะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราอย่างต่อเนื่องค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ถือว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมกัน มีนิสัยใจคอคล้ายๆกัน มีศีลเสมอกัน ถ้าอยากจะให้ความรักดีและมั่นคง ควรหาเวลาเข้าวัดทำบุญ ถวายสังฆทานพร้อมกับแฟน ก็จะทำให้ชีวิตคู่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักมาก่อนหน้านี้แล้ว แนะนำให้ผู้ใหญ่เป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยค่ะ จะสามารถทำให้ความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาอยู่ณขนาดนี้คลี่คลายลงได้ ความรักคนโสด แนะนำให้ไปไหว้พระทำบุญ บุญกุศลนี้จะช่วยให้ได้เจอเนื้อคู่ และถ้ามีคู่เข้ามาหรือมีคนเข้ามา คนคนนี้ค่ะ จะเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนคู่คิดเราได้เป็นอย่างดี เรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องของภูมิแพ้ เรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย และระวังโรคต่างๆ ที่จะมากับฤดูกาล โชคลาภ โชคลาภอาจจะมาจากหุ้นหรือเงินปันผลอะไรต่างๆ หรืออาจจะมีโชคเป็นสัตว์สองเท้าก็ได้นะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 4 ค่ะ